ผมนี่กับผมนะครับป้าเดียวไข่ดาวนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกมกลายพันธุ์ภาค2นั่นเองเยี่ยมไปเลย และดูจากการสภาพที่ผมน่าอยู่นาไวเปอร์นะครับดูมันจะมีหนวดปลาหมึก กรงเล็บเสือชีต้าหมี แล้วก็กรงเล็บปูด้วยนะครับน่าจะสนุกกันน่าดูเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเราอย่ารีรอเลยครับทุกคนกดเล่นเลยครับอย่ารีรอ นี่อันนี้คือตัวของเรานะครับนี่ผมก็ได้อัปเกรดพัฒนามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับกดแต่แป๊บนึงครับ ครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับปากหมานะครับปากหมาพูดเยอะนะเนี่ยปากหมานะครับนี่ปากหมานะครับ แล้วก็เสา Wi-Fi บนหัวนะครับนี่ครับเสา Wi-Fi กันแล้วก็หา Wi-Fi อยู่นะครับนี่ แล้วก็น่องไก่ยักษ์มหาศาลที่น้ำหนักเป็น1กิโลกรัม2กิโลกรัมอยู่ตรงข้างหลัง แล้วข้างหน้าเล็บก็คือ เล็บขบยังไงล่ะครับ เล็บขบ เราได้ถึงด่านบอสแล้วนะครับนี่ครับนี่บอสเลย บอสเนี่ยผมมันต้องอย่างบอสอยู่แล้วครับ บอสอะบอสเอ้ยบอสอะ โอเค เฮ้ยอย่างนั้นเปิดนั่นเลย รังนี่ฉันตัวไม่หือมากเลยเนี่ยขนาดนี้มันแรงมันทอมเลยนะเพื่อน ฉันโจมตีนายก่อนฉันไม่โจมตีนายนะนั่นเหรอ แต่ฉันอ่ะจะใส่ของให้นายยังไงล่ะ คือพิษนี่ยังไงล่ะ <laughs> แล้วก็มนุษย์หมาป่า อัปปัง รันยังโอเค เดี๋ยวฉันกับนายคุยเป็นชั่วโมงแล้วนะเพื่อน เพราะฉะนั้นอย่าอยู่เลย นี่อะไรเนี่ยหลบชีวิตได้ยังไงอ่ะ จะโดนพิษนะเจ็บเหลือเกินอ่ะ ใช้พลังปลุกตัวเองอย่างนั้นเหรอ โอ้โหเอาพิษไปซะ เอาพิษไปเลย เดี๋ยวก็พิษไปกินซะ จะเพิ่มเลือดได้เว้ย เอ็งก็ตายได้เหมือนกันปะล่ะ งั้น ปอน ไม่มีหมาเหรอ หรือว่ากัดเพิ่มเลือดแกเพิ่มเลือดแล้วกัน แกยังไม่ตายได้ยังไงกัน โอ้ยดูว่าสักตัวซุปเปอร์ไซย่าเพื่อ เจ๊ มึนงงเลยอ่ะ นี่แน่ มึนงงเลย นี่นะไม่โจมตีกูต่อถ้าโจมตีนี่ตายห่าขาดที่เลยกู ต้องทางที่มันจะ <laughs> เอาทางซ้ายแล้วกัน คุณได้แล้ว เย้ไปยังห้องลับเลยครับ โอเคมา นี่ ใส่เย็นไปเลย ตึดึนดึนตึดึนดึนตึดึนดึน
เย็ดแม่มตกใจเม็ด บ้าไหม
ปักษ์ใต้กูแดกแต่แกงเผ็ด กูพร้อมจะระเบิด พร้อมจะมันจนแรงเม็ด
ดึนตึดึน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  เออ นี่แหละร่างกาย ดูสิ มีม้าน้ำอยู่ด้วย ว้าว มาตอนที่ 2 กันเลยครับท่านผู้ชม โอ้ เล่นไปแล้วนี่หว่า เรามาต่อสู้กันดีกว่ากับหมาพุดเดิ้ล เออ เดินเดินเดิน มานะ มา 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 เอองำงำ เธอเล็ก เธอเรียนักสู้ เออ ก้าวเท้าคนละก้าว หาถนนเล็บขบของฉันไปทีแรกซะ เอาไปเลยเล็บขบเหม็นหึง กินเล็บขบฉันไปฉันได้งั้นเลย น้องฉันรู้เล็บขบนั่นแหละ เพราะฉะนั้น เอานี่ไปเลยพญาเล็บขบ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ <laughs> เอาพิษไปกินซะ เฮ้อ ช่างเจ็บเหลือเกินอะ นี่ไปเลยตีนน่องไก่ เฮ้ย ฉันไม่เจ็บหรอกนะ ฉันก็ไม่เจ็บเหมือนกันละ นี่ท่วมเพิ่มพลังการต่อสู้ นี่พิเศษ ว่าไงล่ะ ถ้าจำนี่นายเลียนแบบฉันนี่นะ งำ เฮ้ย ยอม ยอม เออ ติดพิษอะ ติดพิษอะ เฮ้อ ไม่เป็นไร นี่ เอา อันนี้เอาปากหมากัดไป นี่ปากหมา ให้ยอม นี่เพิ่มพลัง เป็นไงล่ะ กัดเดียวมันก็ตายแล้ว ไอ้ เอาอันนั้นนะ บ้า นี่รู้สึกห้องแล็บเราจะมีการพัฒนาด้วยนะครับ รู้สึกห้องแล็บจะพัฒนาได้ด้วย ดูสิคืออะไรอ่ะ เออ มันคือนี่นี่เองอะ ปูดหลังอะ เออ รู้สึกพัฒนาด้วยนะ เพราะฉะนั้น ตื่นดึน ตื่นดึน ห้อง ตื่นดึนดึน เฟรน เป็นไงล่ะ มันเปลี่ยนแปลงตรงไหนบอกมาที อ้อ นั้นๆ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย